สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pink Heart Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับธาตุไฟค่ะ หรือผู้ที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ คุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ การอ่านไพ่นะคะ จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงหรือเป็นรายบุคคล เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะเปิดไพ่พลังงาน Energy หลักของคุณนะคะ พลังงานของห้าดาบอะค่ะ ถ้าเป็นพลังงานหลักของตัวตนของคุณ เป็นพลังงานของคนที่ดื้อค่ะนะคะ บางครั้งดูเหมือนไม่มีเหตุผล อะไรที่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนะคะ เขาบอกว่าทำไม่ได้ คุณทำได้ คุณเก่งนะคะชอบอยากจะเอาชนะอะค่ะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ แต่บางครั้งอะค่ะ เพราะความไม่ยอมแพ้มันทำให้คุณดูเหมือนคนที่ดื้อรั้น เอาแต่ใจไม่มีเหตุผลได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่พลังงานเหล่านี้ต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งนะคะ กับคนรอบข้างได้ด้วยนะคะ บอสหรือผู้ร่วมงาน หรือแม้กระทั่งกับคนรักอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนอาจจะสายหน้าเหนื่อยหน่ายเบื่อคุณไปเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นทุกคนไหมคะ เขาวางดาบแล้วก็ทิ้งคุณไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่กำลังจะบอกว่า ฟังให้เยอะ แล้วก็คิดด้วยมีเหตุผลนะคะบางครั้งอาจจะสุดโต่งจนเกินไปนะคะ ก็ลดลงบ้างก็ได้ค่ะนะหรืออาจจะหมายถึงอีโก้ก็ได้ การปิดประตูค่ะ คือเหมือนไม่ได้ยินเสียงใครเลย แล้วก็คิดว่าตัวเองทำถูกที่สุด ถ้าเราเปิดประตูออกไปนิดนึง เราอาจจะได้รับความคิดเห็นหรือว่าเหตุผลใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้ยินได้เห็นได้ฟังมาก่อนแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะเจ็บแล้วจำก็คือธาตุไฟนั่นเองนะ ทั้งสิบดาบนะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune นะ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ คุณรู้สึกว่าเป็นคนดีแล้วได้อะไร ดีแล้วไม่ได้รับความยุติธรรม ทุ่มเทหัวใจ ทุ่มเท เอ่อ เวลา ทุ่มเทความรู้สึก หรือแม้กระทั่งเป็นสายเปย์นะ ในบางท่าน ไม่ได้รับความยุติธรรมเลยนะคะ สุดท้ายก็เหงาเหมือนเดิมนะคะ หลายๆอย่างไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงินนะคะ บางครั้งความจริงใจก็ซื้อไม่ได้ แลกมาด้วยความรัก ความจริงใจไม่ได้นะคะ เหมือนกับพยายามทุ่มเททุกอย่างนะคะ แต่ว่าเหมือนเสียเวลาเปล่า แม่หมอมองว่าตอนนี้ค่ะ คุณกำลังใช้เวลาเหล่านั้นในการเพื่อที่จะลืมนะคะตอนนี้ค่ะธาตุไฟอาจจะไปโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานแทนนะคะ เพราะ Wheel of Fortune ขึ้นมาพร้อมกับ หก คาถานะ แล้วก็ The Chariot แม่หมอมองว่าบางท่านนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าสิ่งที่เรารอคอยประสบความสำเร็จแล้วณเวลานี้นะคะ มันคุ้มค่ากับการอดทนเพียรพยายามและการรอคอยนั่นเองนะ การ เอ่อ ได้รับผลสอบการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รู้สึกสบายใจในตรงนี้นะคะ แต่ในด้านของความรักแม่หมอรู้สึกว่ายังไม่สบายใจนะคะ แต่ว่าเลือกที่จะอยู่แบบสบายใจอะค่ะแม่หมอกำลังมองว่าคุณอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเขานะ หรือไม่ก็รอคอยให้เขามาง้อก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แต่เหมือนกับคนรักยังเฉยชานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่ากล้าๆกลัวๆหรือไม่ก็รู้สึกว่าอยากจะหนีออกมาจากความรู้สึกของตัวเองก็ได้ ที่มันรู้สึกว่าย่ำแย่ ความรู้สึกผิดหวังในตัวเขาคุณยังดื้อนะคะ ยังอยากจะเอาชนะและไปต่อ อยากประคับประคองในความสัมพันธ์ แต่ในบางครั้งก็รู้สึกว่าไม่แคร์นะคะ คิดสลับกลับไปมาอยู่แบบนี้นะคะ สองเหรียญก็คือคนที่คิดวนไปวนมาค่ะ บางครั้งใจร้อน แต่พอใจเย็นแล้วรู้สึกว่าทำผิดไปแล้ว แก้ไขไม่ได้แล้ว กลับมาคิดมากเองอย่างเงี้ยค่ะ วนๆเวียนๆอยู่ตรงนี้ รู้สึกผิดหวัง หรืออาจจะทำให้เขาผิดหวังนะคะ หรือไม่ก็คนรักอาจจะเย็นชามากจนเกินไป แม่หมอรู้สึกว่าในความดื้อรั้นของคุณมันมีความเซนซิทีฟและบอบบางอยู่ตรงกลาง การแสดงออกอาจจะเป็นเพราะเรามีเหตุผลหรือว่าอยากจะต่อต้านบางอย่างหรือกลบเกลื่อนบางอย่างบางสิ่งก็ได้นะคะ เป็นพลังงานที่คิดกลับไปกลับมาวนไปวนมา แต่ที่แน่ๆคือหลายๆอย่างไม่ได้ดังใจ เพราะฉะนั้นการแสดงออกก็เลยเหมือนเป็นแบบนี้ค่ะ แต่กลับมาคิดมากทุกทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคิดก่อนทำ คิดก่อนพูด คิดก่อนที่จะตัดสินใจนะ จะได้ไม่เสียใจทีหลังอะค่ะ ฟังให้เยอะนะคะ ปากนี้นะ เถียงให้น้อยๆนะคะ จะได้รักกันนานๆนะ ไม่ว่ากับคนรักหรือคนรอบข้างอะค่ะ ทีนี้มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ คนรักของธาตุไฟเขารู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ รู้สึกอย่างไรกับธาตุไฟคะมีกำแพงนะ ถ้าเราเคยทะเลาะกันขัดแย้งกันในตอนต้น ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าอยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่แคร์ คือตอนนั้นน่ะ คุณไม่แคร์เขา วันนี้พอเขาเย็นชาคุณอาจจะต้องวิ่งตามเขาง้อเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะ หรือบางท่านอาจจะรักเพศเดียวกันได้ด้วยค่ะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ หลายๆอย่างนะคะ สี่ดาบหมายถึงการหยุดพักในด้านของความรักนะคะ ซึ่งเป็นสี่ดาบกลับหัว แม่หมอมองว่าน่าจะมีการทะเลาะกันหลายครั้งแล้วไปๆกลับๆหลายครั้งเช่นกันนะคะ มีการตัดกันไม่ขาด ในกรณีนี้ไม่ทราบว่ามีเรื่องของคนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องไหม ถ้าไม่ใช่ก็คือเหมือนกับเราแค่เล่นเกมประสาทกันอยู่นะคะ เหมือนวิ่งไล่ตามกันไปมาให้รู้คุณค่าของกันและกัน หรือว่าการที่คุณทำแบบเนี้ยมันไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เป็นการเหมือน เหมือนกำลาบเด็กน้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ค่ะ เขาไม่ได้ใจร้ายจริงๆนะคะ เขาตัดใจจากคุณไม่ได้นะ ถ้าไม่มีเรื่องของคนเก่าหรือคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็กลับเข้ามาอีกแบบนี้ค่ะ ไปๆกลับๆไม่มีวันจบสิ้นนะคะ ทะเลาะกันเดี๋ยวเราก็ดีกันนะคะ เดวิลเข้ามานะ แต่ถ้าใครที่มีเรื่องราวของคนเก่าที่ยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองอยู่ ไม่ได้เคลียร์กับคนนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของเราอาจจะตัดกันไม่ขาด แต่เราก็รู้สึกเหนื่อย ท้อ ไม่อยากไปต่อแบบนี้ก็ได้ค่ะนะ ความผูกพันนะคะ แต่ว่าแม่หมอมองว่าคุณน่าจะ control เขามากจนเกินไปไหมนะคะ หมายถึงการถูกหลอกได้ด้วยอะค่ะ คล้ายๆกับว่าหลอกให้เชื่อใจประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ว่าไงก็ตามเขาผูกพันกับคุณค่ะนะคะ The Sun ผูกพันนะคะ แต่เขายังเหนื่อยนะ ยังต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณหรือไม่ก็ต่อสู้กับชีวิตของตัวเองที่มันมีอุปสรรคนะ มันมีทั้งความไม่ชัดเจน ทั้งความผูกพัน และความคิดมากอยู่ตรงนี้ เขารู้หมดทุกอย่าง แม่หมอกำลังมองว่าถ้าไม่มีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณอาจจะเป็นคนที่สามบุคลิกในเวลาเดียวกัน ที่เขารู้สึกเหนื่อย วันนี้เป็นอีกอย่าง พรุ่งนี้เป็นอีกอย่าง อีกวันเป็นอีกอย่างเนี่ยค่ะ บางครั้ง control คาดหวัง ใจดี อบอุ่น บางครั้งก็เงียบ sensitive ขี้น้อยใจ แต่บางครั้งทำเป็นลึกลับ แล้วก็แบบว่ามีเสน่ห์น่าค้นหา อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนว่าปล่อยไปไว้ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเขาจะมีคนอื่น เดี๋ยวคุณจะมีคนอื่น อะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ว่าไงก็ตาม เขาคนนี้ตกหลุมรักแล้วก็หลงเสน่ห์คุณนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำ ทำให้เขาไม่ค่อยจะเชื่อใจเท่าไหร่ จากวันที่เขาพยายามทำเพื่อคุณ คุณคือคนที่ใช่ วันนี้มันกลายเป็น ความเบื่อหน่าย ความไม่สบายใจ ความไม่ไว้ใจเข้ามาแทนที่ เขากำลังมองว่าถูกหลอกใช้นะ เพราะมีเรื่องราวของคนเก่าหรือการที่อยากที่จะคืนดีกัน เราอาจจะ control มากจนเกินไป จนทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจ หรือสองก็คือเรากำลังทำดีกับเขา เพราะว่าเรามีความผิดนั่นเองนะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ ตอนนี้ค่ะ ความเงียบเข้ามาแทนที่ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ถ้าใครที่สนุกตั้งแต่ตอนแรก ตอนนี้คนรักน่าจะมีกำแพงกับคุณแล้วล่ะ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกอึดอัด รู้สึกแพ้ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เขาอาจจะไม่สนใจคุณ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเดินทางแทนแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็เขาอยากจะเคลียร์นะ ถ้าคุณไม่มีคำตอบอะไรให้เขาอะ มันเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจที่เขาจะไม่แคร์อีกแล้วอะค่ะ ระหว่างการรอที่มีจุดหมาย มีความหมาย ได้รับชัยชนะ กับการตัดสินใจตัดใจ move on ไปข้างหน้า ซึ่งใครคนหนึ่งกำลังรออยู่ แล้วไม่มีคำตอบให้ รู้สึก หงุดหงิดนะ ไม่ว่าการที่จะไปต่อกับคุณนะคะ เขามองว่ามันตะกุกตะกักนะ มันไม่ได้ราบเรียบนะ แต่ว่าอยากจะไปต่อแบบพยายามฝืนไปด้วยกันนะคะ ยังดีกว่า คือไม่ว่าจะไปข้างหน้าหรือว่าอยู่กับคุณอะ อย่างน้อยก็ขอให้มันหลุดพ้นจากความไม่สบายใจนี้สักทีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ มันจะไม่ราบรื่นยังไงก็ตามประมาณนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนบอกเลยว่า อัพดาวตลอดเวลานะคะ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ ความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความรู้สึกของคนสองคนก็เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ในปักหลังนะคะ ครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมนี้ค่ะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของธาตุไฟจะเป็นอย่างไรต่อไปคะใครคนหนึ่งยังรอง้อขอคืนดีอยู่นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าธาตุไฟน่าจะกำลังเปลี่ยนใจอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของอาคาน่าที่กลับหัว อยากจะพูดตรงๆแล้วบอกให้เขาไปเถอะ หรือไม่ตัวเองอาจจะรู้สึกว่าไม่มีความสุขไม่เหมือนเดิมแล้วอยากจะไปจากตรงนี้ เพราะว่าไพ่สองใบนี้ค่ะมันกลับหัวนะคะ แม่หมอมองว่าคุณไม่ได้ปิดใจ คือกำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟน ตัดสินใจไม่ได้ หรือว่า เป็นคนเดินออกไปเอง แล้วก็ทิ้งทุกอย่างให้เป็นเพียงแค่อดีตในความทรงจำนะคะ เพราะว่าคุณไม่สามารถควบคุมหรือจัดการความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้อะ หลายๆอย่างเขาอาจจะไม่ตรงสเปคคุณอย่างนี้ก็ได้นะ บางครั้งก็อยากที่จะอนุญาตให้เขาเข้ามานะคะ บางครั้งก็อยากจะลดสถานะภาพ เอ่อ ลดสถานะลงนะคะ ทั้งอยากไปต่อและไม่อยากไปต่อ แต่สุดท้ายแล้วแม่หมอรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณน่ะ คุณต้องเคลียร์และถามตัวเองนะคะ ในปักนี้เราจะมีทางออกที่ดีให้กับความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งใครคนหนึ่งจะไม่ยอม ไม่ยอมปล่อยมือ ทั้งๆที่อีกคนหนึ่งรู้สึกว่าอยากจะเป็นอิสระ ลองถามหัวใจของตัวเองให้ดีนะคะ ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ อย่าเพิ่งตอบในวันที่เรารู้สึกสับสน โกรธ น้อยใจหรืออะไรก็ตาม ให้ตัดสินใจในวันที่อารมณ์ของคุณสงบนิ่งจริงๆ ใจของคุณนิ่งจริงๆ และมีคำตอบอย่างมีเหตุผลในสถานการณ์ข้างหน้านะคะ อย่าคิดกลับไปกลับมา เพราะว่าความรู้สึกถ้ามันเสียไปแล้วนะคะ คนรอนะคะ เสียไปแล้วมันกลับคืนมาเหมือนเดิมไม่ได้นั่นเองนะ อาจจะเป็นคนรักที่เข้ามาง้อขอคืนดี หรือเป็นคุณที่กลับเข้ามาง้อขอคืนดี ถ้าเป็นคุณนะคะ คุณอาจจะกลับเข้ามาในวันที่มันสายเกินไป เขาอาจจะเดินออกไปแล้วก็ได้ ต้องการอิสระแล้วก็ได้นะคะ อย่าให้ใครคนหนึ่งรู้สึกหมดความอดทน ในวันที่เรารู้สึกว่าเราเพิ่งรู้ใจของตัวเองนะ เรื่องราวสลับกันได้ค่ะ ขอข้อความจากคนรักของธาตุไฟหน่อยนะคะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับธาตุไฟบ้างคะ ขอข้อความจากคุณหน่อยนะคะ คำพูดที่เคลียร์จากคนที่ไม่ชัดเจนนะ คำพูดชัดเจนแต่คนไม่ชัดเจน ทำให้เครียดอะค่ะ ขัดแย้ง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ทำให้เขาต้องมีสติมากกว่าหัวใจค่ะ เชื่อไม่ได้นะคะ เขาต้องการคำพูดที่ชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ เขายอมรับได้ทุกอย่าง เขาปลงและปล่อยวางแล้ว ไม่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะจบหรือยังไงก็ตามนะคะ เขาอยากจะบอกว่าชัดเจนกว่านี้หน่อยได้ไหม เคลียร์ตัวเองกว่านี้หน่อยได้ไหมนะคะ คำพูดของคุณดูเคลียร์นะ แต่เชื่อไม่ได้เลย แล้วเขาก็คิดมากด้วย หรือไม่ก็อารมณ์ของคุณแปรปรวนเอาแน่นอนไม่ได้ คำพูดที่สื่อสารออกมาก็เลยเหมือนไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ เอาแน่นอนได้ไหมครั้งนี้ประมาณนี้นะ ทีนี้ค่ะ ขอข้อความจากธาตุไฟหน่อยนะคะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับคนรักบ้างคะ เริ่มต้นใหม่ น้อยใจ การอกหัก ผิดหวัง ให้โอกาส ขอโอกาส แม่หมูมองว่าคุณน่าจะใช้อารมณ์มากกว่าความรู้สึกนะ มีทั้งความผิดหวังเสียใจน้อยใจ อกหัก การไม่เป็นดั่งใจดั่งหวัง มีทั้งขอโอกาสนะคะ กล้าๆกลัวๆ เดี๋ยวก็ไม่ต้องการ เดี๋ยวก็อยากเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวก็อยากออกมาอยู่แบบนี้ค่ะ เหมือนคนที่วิ่ง ไปในมุมห้องอะ เห็นไหม แล้วก็คิดกลับไปกลับมาอยู่เหมือนเดิมอะค่ะ ว่าจะเอาไงดี ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าให้โอกาส หรือว่ายังไงดี ขอโอกาสให้โอกาส แต่ตรงกลางมันคือความเสียใจนั่นเองอะนะ อย่าให้อดีตมาตัดสินปัจจุบันนะคะ The Sun คุณกำลังหาทางออกให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งคนคนหนึ่งกำลังรอคำตอบจากคุณอยู่นั่นเองค่ะ และคุณก็กำลังรอทางออกและคำตอบให้กับตัวเองเช่นกัน เพื่อที่จะได้พูดคุยกับเขานะคะ ไพ่มีอะไรจะแนะนำกับธาตุไฟบ้างคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ การคิดอย่างมีเหตุมีผลและเป็นผู้ใหญ่มองการไกลนะคะ ไปจนถึงอนาคตแผนอนาคตนั่นเองนะ ให้อดีต เป็นบทเรียนนะคะ แต่อย่าเอามาซ้ำเติม หรือว่ามาตัดสินปัจจุบันนะคะ และก็อยู่กับความเป็นจริงนะ การรีแลกซ์ค่อยๆคิดและตัดสินใจ ถามใจของตัวเองให้ดีว่า เรารักเขาและสามารถ ความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถเติบโตพัฒนานะคะ เกื้อกูลกันก้าวไปในอนาคตข้างหน้าได้ โดยที่ไม่ คือทุกคนต้องมีสะดุดติดขัดแหละ แต่ว่าความรักครั้งนี้เรารักเขาแล้วมีอนาคตร่วมกันไหมประมาณนี้นะ อย่าเก็บความรู้สึกเอาไว้ฝ่ายเดียว หรือไม่ก็การมีกำแพงมากจนเกินไปนะคะ รักก็ต้อง คือมันทั้งรักทั้งเจ็บอะ รักแล้วเราจะต้องแบบก้าวไปข้างหน้าให้ได้อะค่ะ Knight of Wands ออกมาจากปัญหาความรู้สึกลบๆนะคะ พลังงานลบๆ แล้วก้าวไปข้างหน้าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ แม่หมอมองว่าธาตุไฟนะ มีสิ่งใหม่ๆนะ ที่เหมือนมันไม่หยุดนิ่งอะค่ะ น่าจะเป็นงานใหม่ เรื่องราวใหม่ๆที่เรารอคอยอะค่ะ ตอนนี้มันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นและประสบความสำเร็จ แต่ในด้านของความรักเนี่ย ยังติดกับดักอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกอยู่ เพราะฉะนั้นออกมาจากพลังงานลบๆก่อนนะคะ แล้วก็ใช้สติในการคิดและตัดสินใจค่ะ ให้อดีตเป็นบทเรียนนะคะ แต่อย่าให้มันมากำหนดชีวิตของเรามากจนเกินไปอะค่ะ อยู่กับปัจจุบันและความจริงนะคะ ฟังเสียงของหัวใจของตัวเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับธาตุไฟทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ การ ซับสไครบ์ แล้วก็การติดตามทุกๆคลิปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะ